สรัชชังสเสนังสัพพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาพทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจารูเป คิริสิขารตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยัคคันทพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทัน
สราชังสเสนัง
ตา นังสัพพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาพทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจารูเป คิริสิขารตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยัคคันทพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทัน ตา